ฮัลโหล กุ้ง เดี๋ยวอ้ายจะไปหาน้องตี้เดิมนะ วันนี้อ้ายจะเลี้ยงน้อง เจอกั๋นตี้เก่าเวลาเดิมนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวอ้ายไปฮับเน่อ เออ เออ เดี๋ยวอ้ายไปฮับ จ้า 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 อี้นะ ครับผม ครับผม โอเค เดี๋ยวปะกั๋นนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย เมามันกะพริกกะเพิกนี่กะบี้ ฮู้เรื่องฮู้ราวสักอย่างอะ
อะหยังบ่าเดี่ยวเนี่ย
ก็เขยนะ มันโทรนัดกับปี้กุ้งจะไปแอ่วกั๋นหั้นปะน่ะ ตะเกียะ
แหมล่ะ เออ เดี๋ยวปี้จะจัดก๋านละ มึงใจ๋เย็นๆ
ข่าวสดข่าวใหม่ล่าไปลักได้ยินมาตะกี้
แต๊ว่ะ แต๊ เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันจะฮู้สึก
เมามันกะพงกะพริกนี่
โอ้ ก็จะเอาไปแก๋งมันแลง
ไปก่อน ไปก่อน พริกไปบ้านก่อน
โอ้ เออ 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 เดี๋ยวไปเก็บก่อน เก็บก่อน อุ้ยเนาะ วันนี้จะขอไล่วอกผู้เฒ่านี่สักกำมา มีสักหมอกใดกอยมันเนาะ
สู อ๋อ อ๋อ
สู
ฮะ
ไปไหนบ่าเดี่ยวเนี่ย
อ๋อ ข้าจะเข้าเวียงกำ
ไปหยังอ่ะ
ไปธุระพอดี ป้อหลวงบ้านเฮาเนี่ย เปิ้นมีโครงก๋านอบรม ไปอบรมแล้วก็จะได้กล้าไม้พันธุ์ไม้มาปลูก วันนี้ข้าก็เลยจะได้ไปอบรม
อ๋อ กล้าพันธุ์ดีก่อ
โอ้ พันธุ์ดี กล้าไม้พันธุ์ดีเลยสู
กล้าต้นสูงกับว่าต้นต่ำ
โอ้ ต้นสูงเริงเจริญเหมือนกั๋นเนอะ
เอาไม้นั่นนะ
โอ้ ไม้แม่น
อ๋อ กะ
ต้นสูงแบบ
โอ้ ขนาดเลยกะ
อวบๆ งามๆ เลย
แต่ว่าสู
โอ้ ข้าจะมาปลูกนี่
จองไว้ข้าสักห้าหกต้นเนอะ
โอ้ ได้ ได้ ได้
<laughs> เออ โอ้ เดี๋ยวก่อน แล้วสูจะไปแล้วมีตังค์กี่บาทน่ะ
ก็มีนี่ตี้ตั๋วนี่ก็สัก 500
โอ้ ไปปอจะได้ เข้าไปในเวียงเพอรถติด
โอ้ มันตึงบ่ปอสู น้ำมันแหม
เออ น้ำมัน อ้าวเอาไปค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
เออ อันนี้ก้าน้ำมัน โอ้ เดี๋ยว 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 สู
ฮะ
เอาไปแหม โอ้ นี่ นี่ เอา
โอ้
อันนี้ นี่ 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 เออ อันนี้ละไว้ จะเอาไว้
อ๋อ
คือกับไฟ
นั่นก็
ปอแล้วเนาะ
เป๋นหน้าตี้
ปอก่อ ปอก่อ
ก็น่าจะปออยู่เนาะ
เออ บ่ได้ บ่ได้ ไปตวยหมู่ป้อหลวงเขาต้องมีเงินติดตั๋ว
มันเป๋นหน้าตี้ต้องไป เพื่อเฮาจะได้ต้นไม้มาปลูก ก็คงจะอบรมทั้งวันน่ะนะสูนะ
อ๋อ กะ เออ อันก็บ่ต้องฟั่งเต้าใดเน่อ สูเน่อ
เออ เออ สู
อ๋อ
อันค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวข้าจะไปแล้วสู
อ๋อ สาธุ สาธุ ข้ายกมือ 10 นิ้ว สตางค์ของข้าของลูกนี่นะ ถ้าใผเอาไปเยียะบ่ดีบ่ดา ขอหื้อมันมีอันเป๋นไป สตางค์ตี้ข้าเอาหื้อไปนี่ ถ้าว่าเอาไปเลี้ยงแม่ญิง เอาไปเลี้ยงกุ๊กเลี้ยงกิ๊ก ก็ขอสาภายใน 3 วัน 7 วันเน่อ สาธุ สาธุ สาธุ
สู
โอ้ ยังไปอ่ะ ยัง
ข้าบ่ไปละ
โอ้
ก็เดี๋ยวหื้อเขาไปแตนเอา เดี๋ยวจะบอกป้อหลวงว่าวันนี้ข้าติดธุระ พอดีวันนี้เดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าหื้องัวเหรอ ไปใจ๋น้ำนาเหรอ
เออ
ก๋านนักเนาะ หื้อเขาไปแตนกั๋นแล้วกั๋น
อ๋อ บ่ไปกา
บ่ไปละ
อ๋อ นึกว่าสูจะสละเวลาไปงานปุ้นอีก
อ๋อ บ่ไปละ สูบ่เอาละก้าไม้อะเนาะ
อ๋อ บ่เอา โอ้ ข้าว่าข้าได้ก้าไม้อยู่
บ่เอาละ บ่เอา
บ่เอาละ ข้าจะเอาสักห้าหกต้นน่ะสู เอาตี้มันเลิงๆ อะ ตี้มันใหญ่ๆ อะ ตี้มันงามๆ อะสู ตี้มาเอามาอะ นึกว่าจะแน่สักแค่ไหน ผู้เฒ่า